เราไปตีกระดูกด้วยกันนะจ๊ะน้องสาวฮ่าฮ่าเดี๋ยวพี่แบกเอง
世界这么大，我们
เอ้ย
世界这么
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อถังอาวุลับอ๋ออ๋อคลิปนี้ทางเสียรอยละโอเคครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ AiiYong นะฮะแล้วก็วันนี้เราจะมาดูถังอาวุธลับห้าดาวแดงกันนะเออก็แบบว่าห้าดาวแดงเนี่ยจะไม่มีแรงเดินได้ไงอะดาวก็แดงแต่ไม่มีแรงเดินนะ
石落深境。
ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเกมได้ปลดล็อก limit สูงสุดแค่สองดาวแดงนะสำหรับไอเขาเรียกสำหรับ passive อาวุธนะครับทุกคนเออแต่ว่าหลังจากเวลหกสิบแล้วเนี่ยน้องเนี่ยจะแรงขึ้นเยอะเลยนะอืมแล้วก็สำหรับการปั้นรอเนี่ยผมว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะว่าเราก็ได้ค่าความสัมพันธ์ของอาวุธเนี่ยเพิ่ม damage มาเยอะพอสมควรอยู่นะบวกกับวันนี้เนี่ยมีกิจตีกระดูกกันพอดีนะครับทุกคนเออผมก็จะมาทดลองให้เพื่อนๆดูกันเลยนะว่ามันจะแรงขนาดไหนนะขนาดว่าห้าดาวแดงแต่ไม่มีแรงเดินอะนะแล้วสามดาวเหลืองของผมจะเท่าไหร่กันเชียวเอออ๋อถังซานเอ้ยถังซานนายก็ทำ quest อยู่ใช่ไหมนั่นนายก็คงไม่ว่างสินะนายก็เข้าเลยเข้ามาเล่นตอนนี้อ่ะฮะเราไปตีกระดูกด้วยกันนะจ๊ะน้องสาวฮ่าฮ่าเดี๋ยวพี่แบกเอง
世界这么大，我们
เอ้ย
世界这么。
โอเคครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมมาตีเป็นของสายควบคุมนะอีกประมาณห้าสิบวิเออแล้วก็แล้วแล้วก็สำหรับทีมที่ผมเอาไปเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะกับค่าพลังทีมหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะฮะกับถังอาวุธลับห้าดาวแดงจะเราจะมาดูกันนะว่าน้องจะแรงขนาดไหนกันเชลนะฮะ
火焰熊熊燃烧。
เฮ้ยโอเคผมจะปล่อยออโต้เลยนะทุกคนอืม
你的影子已经被
灼烧之之爆裂吧！
โอ้ยถังอาวุธลับเย็น
如此，当以雷霆还之。
แรงมากทุกคน
无敌金身。
โอเคครับทุกคนส่วนที่ว่าทำไมผมเอาอ้วนไฟมานะฮะผมจะเอามาแจกลาวาใต้ดินนะฮะเพื่อที่ว่าบอสจะได้โดนลูกไฟเยอะๆนะฮะแล้ว
你的影子已经背叛了你。
บวกกับที่เราเอาหัวอู่มาเนี่ย skill ที่มัน stack มันครบเนี่ยมันจะ stun บอสนะฮะบอสจะได้ stun ง่ายขึ้นนะฮะทุกคนอืมก็ประมาณนั้นแหละ
飞天神爪，如此，
แต่ว่า
当以雷霆还之。
สำหรับใครที่คิดว่า damage พอเนี่ยเปลี่ยนเป็น
机关不尽，
สำหรับ
克敌不休。
เอว ไอ เย่กวนมาก็ได้นะเย่กวนมันก็ทำ damage ได้เยอะอยู่นะ
飞天神爪，
เยอะมากเลยแหละแต่ว่าผมเอาบอสมาแจก ไฟเฉยๆนะทุกคน
机关不尽，
บอสจะได้ stun ง่ายหน่อย
克敌不休。机关不尽，
ยิงไปยิงไป
克敌不休。
เฮ้ย damage ตอนนี้ก็สามสาม
你逃得掉吗？
飞天神爪，
พันล้านแล้วนะอืม ก็ไม่ธรรมดาเอ้ย
暴雨梨花阵。
ไอตัวนี้ผมตายแล้ว <laughs> ไม่นะ
如此，当以
化为灰烬吧！
万鬼哭嚎！
飞天神爪，机关不尽，克敌不休。如此，当以雷霆还之。飞天神爪。如此，当以雷霆。机关不尽，克敌不休。如此，当以雷霆还之。
灼烧直至爆裂吧！
机关不尽，
你逃得掉吗？
机关不尽，克敌不休。飞天神爪。如此，当以雷
地狱魍魉！你的影子已经背叛了你。
暴雨梨花阵，
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ตีไปประมาณ
飞天神爪。
กี่ล้านเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นสองพันล้านนะเอ้ยก็ได้ที่หนึ่งไปก็แบบเชียวๆนะก็แบบห้าดาวแดงแล้วจะไม่มีแรงเดินได้ไงอ่ะเออดาวก็แดงแต่ว่าไม่มีแรงเดินก็ไม่ใช่นะ แล้วก็ตามเคยนะทุกคนตีกระดูกเนี่ยไม่ต้องไปหวังทองนะถ้าม่วงออกเยอะก็ถือว่าบูนแล้วนะฮะเออโอเคเก็บไป อือหือ โอเคครับทุกคนสำหรับทีมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นอีกทีมนะครับก็ทีม ทีมเย่กวนนะว่าจะ เราจะมาดูกันนะว่า damage มันจะได้สักประมาณขนาดไหนกันเชียวฮะกับทีมที่ กับตาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นอ้วนไฟนะแต่รอบนี้เป็นเย่กวนนะครับทุกคนอืม
Okay.
โอเคครับทุกคนสำหรับรอบนี้เนี่ยผมก็ได้ไปปรับเปลี่ยนตัวละครมานะ ก็เป็นเป็นทางด้านของเปลี่ยนอ้วนไฟเป็น ไอ
地狱魍魉。
เย่กวนนะครับทุกคนหรือว่าน้องเบจามาที่ทุกคนรู้จักกันดีนะ
如此，当以雷机关不尽，
ซึ่งเริ่มเกมมาเนี่ยเราก็ต้อง buff
克敌不休。
เบจามาให้มันเป็น
如此，
buff วงแหวน skill สี่ของเบจามาก่อนนะอืม
当以雷霆还之。
แล้วก็เมื่อกี้ผมลืม buff นะ โอเคครับทุกคน
为什么你不敢直视我？
千秋百花杀。如此，机关不尽，克敌不休。
你的影子已经背叛了你。
机关不尽，可飞天神爪。暴雨梨花针。如此，当以雷机关不尽，克敌不休。机关不尽，克敌不休。
你逃得掉吗？
飞天神爪，机关不尽，克敌不休。暴雨梨花针。
服从我，好吗？
灼烧直至爆裂吧！如此，当以雷飞天神爪。机关不尽，克敌不休。
你逃得掉吗？
如此，当以雷飞天神爪。暴雨梨花针。
魅惑众生。
如此，当以雷飞天神爪。机关不尽，克
你的影子已经背叛了你。
如此，当以雷机关不尽，克敌不休。如此，
红颜千劫。
โอเค โอเคครับทุกคนจะสังเกตได้ว่ารอบนี้เนี่ย damage อ่ะมันทำได้น้อยกว่ารอบที่แล้วนะ ก็เพราะว่า บอลน่ะมันตายไวนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเช่นเคยนะทุกคนในภารกิจตีกระดูกเนี่ยมันไม่ค่อย drop หรอกสีทองอ่ะหรือเรียกได้ว่า จี เอ็ม อ่ะลืมใส่ไปเลยก็ได้นะฮะ คนที่ดวงดีที่สุดอ่ะขอแค่เป็น กระดูกหมื่นปีแล้วก็ดาวประมาณสองดาวเนี่ยผมก็ถือว่าดาวเอ่ยดวงดีที่สุดเลยนะอืม โอเคครับทุกคนก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับถังวุลับห้าดาวแดงนะอืมแต่ตอนนี้น้องอ่ะยัง ถังวุลับเนี่ย แต่ตอนนี้อ่ะถังวุลับอ่ะยังไม่แรง ยังไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับต้องรอหลังเวลหกสิบน้องจะแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคครับสำหรับท่านใดที่ติดขัดอะไรนะครับสามารถทักไปในทางเพจผมได้นะครับขอบคุณครับ